ที่นี่ ณ บ้านหนองชาด หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น
อย่าสะไลล่าถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสละโคตรเสียหนีไปย่องผู้อื่นดี อันว่าไทยไก่นี่เก่งเล้งน้ำแก้วคาหากบ่ใสติ่งลิงไทยไก่น้ำแก้วขิงเฮาเด้
บ้านหนองชาด หมู่ที่ 2 ตั้งอยู่ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ทั้งหมด 16.35 ตารางกิโลเมตร หรือ 120 ไร่ กับอีก 2 งาน ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีจำนวนหลังคาเรือนทั้งหมด 275 หลังคาเรือน จากการสำรวจมีแหล่งประโยชน์คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเหล่า บ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านประธานอสม. บ้านประธานชมรมผู้สูงอายุ วัดจะแบ่งออกเป็นสองแห่ง คือ วัดบ้านและวัดป่า วัดบ้านจะตั้งอยู่ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ วัดป่าจะตั้งอยู่ในทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โรงเรียนหนองชาดพิทยาคม ตั้งอยู่ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเหล่า ตั้งอยู่ในทางทิศใต้
ประวัติศาสตร์ชุมชน ความเป็นมาของบ้านหนองชาดจากคำบอกเล่า เดิมชาวบ้านมีถิ่นฐานอยู่ที่บ้านเหล่า ได้เดินทางมาสำรวจพื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์และทำการเกษตร และพบกับพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ อยู่ติดลำห้วย และอยู่ระหว่างหนองทั้งสองหนอง
บ้านแถวนี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ดงสร้างดงเสือสมัยเพิ่นว่าบ้านนี้มีคนเผ่าหนึ่งบ้านนี่แหละพุ่นปลูกบ้านอยู่พุ่นล่ะไอ้ดอนธาตุดอนแท่นเพิ่นเป็นปู่เก่าเด้ทั้งนั้นมีวัตถุโบราณมีแท่นเพิ่นปลูกบ้านอยู่หั่นพอดีตอนนั้นบ้านนั้นเกิดโรคระบาดฝีดาษให้คนก็แตกหนีไปคนละแจได้บ้านนี้ผู้ตายบ้างเขาเผากันน้ำตรงไงข้างหน้าผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้รอดได้ก็หนาล่าอยู่ก็มีมันผู้รอดได้การแพทย์การพยาบาลก็บ่ทันสมัยก็อาศัยอันนั้นโบราณก็มาลีอยู่น้ำไห้น้ำหน้าพอมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าน้ำทงมาอยู่นี่แล้วก็เลยมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนน้อยๆกระต้มกระแต้มอยู่แถวแถวหนองสาดนี่ล่ะ
นะคะปฏิทินชุมชนค่ะ แบ่งออกเป็น 3 ด้านค่ะ ด้านที่1นะคะ ด้านวัฒนธรรม ด้านที่2นะคะ ด้านเศรษฐกิจค่ะ ด้านที่3นะคะ ด้านสุขภาพค่ะ ด้านวัฒนธรรมนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ เดือนมกราคมหรือเดือนอ้าย บุญปีใหม่ มีพิธีสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันที่ 31 ธันวาคม เดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนยี่ บุญคูณลาน เดือนมีนาคมหรือเดือน 3 จะจัดบุญข้าวจี่ และในเดือนเมษายนหรือเดือน 4 จะจัดบุญผะเหวดและบุญสงกรานต์ ในเดือนมิถุนายนหรือเดือน 6 บุญบั้งไฟ เดือนกรกฎาคมหรือเดือน 7 บุญเบิกบ้าน บุญเลี้ยงบ้าน หรือเรียกว่าบุญซำฮะ เดือนสิงหาคมหรือเดือน 8 บุญเข้าพรรษา เดือนกันยายนหรือเดือน 9 จะจัดบุญข้าวประดับดิน ในเดือนตุลาคมหรือเดือน 10 จะจัดบุญข้าวสาก เดือนพฤศจิกายนหรือเดือน 11 บุญออกพรรษา และในเดือนธันวาคมหรือเดือน 12 จะจัดบุญกฐิน
ประเพณีในช่วงเดือนยี่ จะมีประเพณีบุญคูณลาน จะจัดขึ้นที่ตัวอำเภอเมืองบ้านฝาง คือการนำเอาข้าวที่นวดแล้วมากองขึ้นเป็นเนินสูง เป็นประเพณีกำหนดในช่วงเดือนยี่ ซึ่งกิจกรรมในงานจะเป็นกิจกรรมอย่างเช่น การแข่งขันทำข้าวจี่เป็นต้นค่ะ
ด้านเศรษฐกิจนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่นิยมปลูกข้าวนาปีปีละหนึ่งครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ มีปลูกผักตามฤดูกาลไว้กินเอง มีออกไปเก็บเห็ดในช่วงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงวัวและกบไว้ขายตลอด ด้านสุขภาพ ในช่วงฤดูหนาวส่วนใหญ่จะพบโรคไข้หวัด ช่วงฤดูร้อนจะพบโรคท้องร่วง และช่วงฤดูฝนจะพบโรคไข้เลือดออกและโรคมือเท้าปาก
โครงสร้างองค์กรชุมชนแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ 1. กลุ่มเป็นทางการ ผู้นำศาสนา วัดสระบัว พระอาจารย์ไปดีกาภัสกรสิติสัมปันโน วัดป่าพระสถิตสันติธรรม พระอาจารย์อธิการจำรูนปิยากาโร คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม กลุ่มกองทุนเงินล้าน กลุ่มฌาปนกิจ และกลุ่มชมรมผู้สูงอายุ 2. กลุ่มไม่เป็นทางการ กลุ่มแม่ออก
ระบบสุขภาพชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเหล่า ดูแลรับผิดชอบ 1,285 หลังคาเรือน ประชากร 4,403 คน ครอบคลุมหมู่บ้าน 7 หมู่บ้าน โรงเรียน 2 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 1 แห่ง บริการที่ใกล้ชิดชุมชนที่สุด และเป็นบริการระดับแรกที่ชาวบ้านนึกถึง เมื่อมีอาการเจ็บป่วยที่ไม่รุนแรง หรือไม่เข้าข่ายฉุกเฉิน มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม คอยติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่บ้านกับคนในชุมชน ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ชุมชนบ้านหนองชาด หมู่ 2 มีจำนวนอสม.กระจายตัวอยู่ในหมู่บ้าน 22 คน แบ่งขอบเขตเป็นจำนวนบ้านในความรับผิดชอบคนละ 10 ถึง 20 หลังคาเรือน โดยจัดสรรกันตามพื้นที่ที่อยู่ในละแวกบ้านของตนเอง เพื่อทำหน้าที่ดูแลติดตามและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพตามขอบเขตที่อยู่ในความรับผิดชอบ ประชาชนส่วนใหญ่เข้ารับการรักษาโดยใช้สิทธิบัตรทอง เมื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลที่รพ.สต.บ้านเหล่า และโรงพยาบาลบ้านฝาง หากมีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น ต้องผ่านการส่งต่อโดยโรงพยาบาลบ้านฝางจึงจะสามารถใช้สิทธิบัตรทองได้ โรงพยาบาลบ้านฝางระยะทางห่างจากชุมชน 8 กิโลเมตร รองรับผู้ป่วยที่ตรวจคัดกรองโรค และผู้ป่วยที่มีอาการหนักจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลขอนแก่น ระยะทางห่างจากชุมชน 22 กิโลเมตร รองรับผู้ป่วยที่ต้องการได้รับดูแลการแพทย์ระดับสูง ซึ่งมักจะเป็นผู้ป่วยที่ถูกส่งต่อจากโรงพยาบาลบ้านฝาง หรือผู้ที่มีภาวะฉุกเฉินรุนแรง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเหล่า เปิดทำการทุกวัน เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.และมีวัคซีนเด็กทุกวันอังคารที่ 2 ของทุกเดือน คลินิก NCD วันพฤหัสบดีที่ 4 ของทุกเดือน และวางแผนครอบครัวทุกวันพฤหัสบดี ระบบการแพทย์พื้นบ้าน คุณตาสงบ ธรรมจ้อม เป็นหมอเป่าประจำหมู่บ้าน เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกหักและแผลไฟไหม้ เป็นหมอพื้นบ้านที่ใช้ศาสตร์การรักษาแบบดั้งเดิมของชุมชน โดยเชื่อว่าการเป่าพร้อมกับสวดมนต์หรือบริกรรมคาถา สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้
ผมนายสงบ ถ้ำช่อง หมอก็เป็นหมอเป่าประจำหมู่บ้าน ภายในบ้านหนองชาดและบ้านใกล้เคียงกันมานี่เบิดเป็นงูสวัสดงูสวัสดงูหยัง เดือนหนึ่งนี่สิมี20 คน ที่มารักษาพยาบาล
คุณตาสมบูรณ์ วงศ์กิ่ง เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้าน เป็นผู้ประกอบพิธีเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับการเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษและผู้คุ้มครองหมู่บ้าน รวมทั้งปัดเป่าสิ่งไม่ดีตามความเชื่อของคนในชุมชน โดยเชื่อว่าการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นผลจากการถูกกระทำจากสิ่งลี้ลับ คุณตาพุ่ม ชมพงษ์ศักดิ์ เป็นหมอสูตรขวัญประจำหมู่บ้าน เป็นผู้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อเรียกขวัญและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้คนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผู้เจ็บป่วย คนเดินทางไกล เด็กแรกเกิด หรือคู่แต่งงาน
ประวัติบุคคลสำคัญในบ้านหนองชาดหมู่ที่ 2 นายใบหาปู่ทน เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2487 ปัจจุบันอายุ 80 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 1 บ้านหนองชาด ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช 2492 เริ่มศึกษาที่โรงเรียนวัดสระบัวบ้านหนองชาด และสำเร็จการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2496 ปีพุทธศักราช 2508 ได้เข้ารับราชการทหารประจำกรมทหารจังหวัดขอนแก่น และปลดประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ปีพุทธศักราช 2511 แต่งงานกับนางอภัย ตวยขัน บุตรสาวคนโตของนายดอน ตวยขัน อดีตผู้ใหญ่บ้านระหว่างปีพุทธศักราช 2491 ถึงปีพุทธศักราช 2511 ปีพุทธศักราช 2520 ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองชาด ปีพุทธศักราช 2525 ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการสหกรณ์ประจำจังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2531 ได้รับการแต่งตั้งเป็นกำนันประจำบ้านหนองชาด ตำบลบ้านเหล่า ปีพุทธศักราช 2543 ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการบริหารส่วนตำบล ตำบลบ้านเหล่า ปีพุทธศักราช 2547 หมดวาระการเป็นกำนันประจำบ้านหนองชาด ปีพุทธศักราช 2550 ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุ ตำบลบ้านเหล่า ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุประจำอำเภอบ้านฝาง ปีพุทธศักราช 2555 ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานองค์กรชุมชนตำบลบ้านเหล่า ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านเหล่า และกรรมการสหวัฒนธรรมอำเภอบ้านฝาง ปีพุทธศักราช 2561 ได้ก่อตั้งชมรมผู้สูงอายุประจำบ้านหนองชาดขึ้น ปีพุทธศักราช 2563 ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานสมัชชาชาวพุทธ
เรามาเข้าสู่เครื่องมือชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นเครื่องมือแผนผังเครือญาติตระกูลแสนสงนะคะ ซึ่งมีบุคคลสำคัญดังนี้นะคะ คุณพ่อสุชาติแสนสงค่ะ คุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองชาติหมวกนะคะ และตระกูลแสนสงนะคะยังเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุด และยังมีสมาชิกที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดในหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะด้านโรคประจำตัวนะคะ ที่พบได้บ่อยในตระกูลแสนสงนะคะ จะมี 3 อันดับหลักๆดังนี้นะคะ 1 ค่ะ โรคความดันโลหิตสูง 2 ค่ะ โรคเบาหวาน 3 โรคมะเร็งค่ะ ส่วนอาชีพนะคะตระกูลแสนสงนั้นส่วนมากจะประกอบอาชีพเกษตรกร และรองลงมารุ่นลูกรุ่นหลานก็จะทำงานรับจ้างหรือบริษัทค่ะ และบุคคลสำคัญนะคะ คุณพ่อจันแสนสงนะคะ ท่านได้เสียชีวิตเป็นลงไปแล้วนะคะ ท่านได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองชาติหมู่ที่ 2 เป็นตาของพ่อสุชาติอีกด้วยค่ะ และรองลงมานะคะ ก็จะเป็นคุณพ่อบุญกองแสนสงนะคะ ท่านก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วเช่นกันค่ะ ท่านเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองชาติหมู่ที่ 2 ค่ะ และปัจจุบันนะคะ คุณพ่อสุชาติแสนสงนะคะ ท่านได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองชาติหมู่ที่ 2
ค่ะ ในตระกูลแสนสงในตำบลบ้านเหล่าหมู่ที่ 2 นะคะ หมู่ที่ 2 มีบ้านแม่คำดี บ้านเลขที่ 38/1 บ้านแม่สมพร บ้านเลขที่ 44 บ้านพ่อคำ บ้านเลขที่ 32 บ้านพ่อประยุทธ์แสนสง บ้านเลขที่ 155 บ้านพ่อเกษมแสนสง บ้านเลขที่ 121/1 และ 6 นะคะ บ้านพ่อสุชาติแสนสงค่ะ บ้านเลขที่ 127 ค่ะ